นี่ตกลงเรียบร้อยยังเนี่ยไอ้หนังไก่อะ เลือกไปเรียบร้อยยัง
อร่อยมาก
หนูกินข้าวเหนียวหมดห่อเดียว
จริงเหรอกินกับอะไร
ราคาเท่าไหร่
หนังไก่น้ำพริกหนังไก่อะเหรอกินกับข้าวเหนียวอะเหรอ
อร่อยมาก
น้ำพริกหนังไก่กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะนี่เนาะ
อร่อย
ไม่ยืนให้เขาเห็นหน้าดีกว่า
ฉีกกินอยู่ว่าว้าย ทำไมเจ้าของฉัน
อย่าไปเชื่ออะไรเปียมันมากเวลามันพูดมันชอบฉีดยา
ฉีดยาอยู่ตอนนี้ ลอยไป
มันคือเรื่องจริง
ดีนะผ้าใบกันไว้ไม่งั้นหัวทะลุผ้าใบแล้ว
ถูก
ไม่ค่ะเพราะว่าผมเราเป๊ะเราใช้อะไรคะแฮร์ริส
เดี๋ยวมึงเอาใหม่สิ
มันก็มีผมเหมือนกันไง
ผมไม่บางทีเราว่าเอ้ยแหว่งแหว่งเวิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแฮร์ริสใช่ไหมผมปิดอันนี้นู่น
งอกก็ได้
เนี่ยแม่คุณแม่ค้าเนี่ยขายของเห็นไหมอากาศร้อนอากาศร้อนไม่ต้องกลัวไหลค่ะ
แล้วมีเดินเลยคะ
ขายไปเลยเอาให้เต็มที่เลยเอามือเลย
และสำคัญเลยตอนนี้อากาศร้อนอากาศไม่ปังเนี่ยสระผมบ่อยอย่าลืมค่ะ
แชมพู
ดรมาสเตอร์นะคะ
แชมพูดรมาสเตอร์ไม่มีแชมพู
แฮร์ริสมีแฮร์ริสมี
อ๋อมีแต่ว่าดรมาสเตอร์ไม่มีน้ำหอมแฮร์ริสมี
น้ำหอมผมนะเดินไปหัว
ก็นึกว่าเมื่อกี้จะพูดถึงน้ำหอมผม
น้ำหอมผมแฮร์ริสมีน้ำหอมผมนะคะ
มีไก่ฉีก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไก่หรือเนื้อคะ
คนละครึ่งมีป่ะครับ
คนละครึ่งแน่
ไหม
ลูกค้าถ้าเจอลูกค้ากวนประสาทนี่เราควรทำไง
เรา
เดี๋ยวน้องมาบอก
คนละครึ่งไม่มี
เอาไปไหนอ่ะ
ไปเลย เดี๋ยวไปเลย
อ๋อไม่มีคนละครึ่ง
ครึ่ง
ที่ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ต้องเปิดร้าน
แล้วมีป่ะคนละครึ่งเรามีป่ะ
ไม่มี
ต้องสมัครแต่ว่าต้องสมัครอยู่ในโทรศัพท์คนที่อยู่ร้านตลอดเวลา
แล้วใครจะอยู่ร้านตลอดเวลาเราจะได้ ไก่คุ้มค่ะ
จริงๆบางทีเราก็ควรสมัครไอ้คนละครึ่งนะ
ได้เดี๋ยวเราสมัครขอเวลาก่อน
ไม่ควรสมัคร
พูดไม่พูด
อ๋อ
ขอไปสมัครก่อนนะ
อ๋อตะกี้ที่เขาพูดเนี่ยเราก็นึกว่าเขาจะเอาเนื้อครึ่งหนึ่งมีอุ้ยไก่ครึ่งหนึ่งนึกว่าลูกค้ากวนประสาท
ซื้ออีกแล้ว
เมื่อกี้ไงบอกว่า
ไปบอกเขาคน
คิดว่าเขาเป็นภาษาเขาเดินไปเลย
เอ้า ก็เล่นด้วยอ่ะ
แล้วล่ะ มีไก่ฉีกไหมคะ อร่อยมากเลยนะคะ
ค้างงค่ะ โดนลูกค้าโดนด่าเมื่อกี้ลูกค้างงลูกค้าถามมีคนละครึ่งไหมครับแต่เจ้าของร้านคิดว่า
มีไก่ฉีกไหมคะ ลูกค้ากวน
ไก่ครึ่งเนื้อครึ่งด่าลูกค้ากวนประสาทค่ะ
เลิศ เลิศนะแม่นะ
ลูกค้าหายหนีไปเลยค่ะคุณหนิงปณิตาค่ะ
เลิศนะเราอ่ะเลิศนะ นะคะ
ยอมไหมคะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงดี กราบขอประทานโทษน้องท่านนั้นด้วย
กับขอประทานอภัย
มีไก่ฉีกไหมคะมีเนื้อวากิวไหมคะ
คือไม่รู้จริงๆว่าเขาสามารถใช้คนว่าใช้โครงการ
คนละครึ่งบางร้านก็มีคนละ
ไม่ได้ไงใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้
มันมีอะไรกินได้อ่ะ
ไม่มีเบียร์ไหม
ไม่ได้แล้วล่ะนั้นน่ะ อะไรแบบคุณชงกุยชายอะไรใดๆ อิ่มมากอ่ะ
อยากทำละครสั้นแนวตั้งให้พี่อาน่าฟาดกับแม่หนิงอ่ะได้ปะสักเรื่องหนึ่ง
โอ๊ยฉันไม่สู้กับฮาน่าหรอกคนกลุ่มนี้ฉันไม่สู้กับใครเลย
ชื่อเรื่องใครเล่นร้ายกว่ากัน
ไม่คนกลุ่มนี้ฉันไม่สู้เลยฉันแพ้ฉันพูดเลย
ไม่หรอ
แหม อย่าไปเชื่อหรอก พูดสร้างภาพเก่งแหมฉันแพ้
เออ เออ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 
ช่วงไหนแพ้ก่อน
คนกลุ่มนี้หนิงไม่สู้ทุกคนเพราะคนกลุ่มนี้สู้ไปหนิงก็แพ้
มีไก่ฉีกไหมฮะ
ร้ายน้อยสุดในกลุ่ม
ค่ะ ใครร้ายลูกถึงกับหันมามองหน้าป้าฮาน่าว่าใครร้ายน้อยสุดในกลุ่ม
หนิงไง
ลูกทำหน้าแบบ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมลูก ฮะ อะไรนะคะ ลูกยังไม่กล้า confirm การันตีเลยว่ามันมีร้ายสุดน้อยสุด ถ้าร้ายสุดเนี่ยยังพอการันตีได้ใช่ไหมลูก
เป็นคนแพ้ที่ไม่ต้องรักษาตำแหน่งคือความสุขเป็นคนแพ้ที่ไม่ต้องรักษาตำแหน่งคือความสุข เป็นคนแพ้ที่ไม่ต้องรักษาตำแหน่งคือความสุข
แพ้แล้วไม่ต้องรักษาตำแหน่งไง ไม่ต้องมีมงไม่ต้องรักษาตำแหน่งก็มีความสุขไม่ต้องมีความกดดันเข้าใจไหมคะ
โอเคเข้าใจ
เราแพ้เป็นด้วยไหม
แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
ให้เป็นพระ
ชนะเป็นมาร
มาอะไรอ่ะ
มารสังคม
คมอะไรอ่ะ
ฮะ
คมอะไรอ่ะ
มารสังคม
คมอะไร
คมมีด
มีดอะไร
มีดอิโต้
โต้โอ้ย
โต้อะไร
โต้อะไร
โต้วาที
ทีอะไร
ทีเดอะสตาร์
ตาอะไร
ตาอะไร
ตาผม
พูดจาไม่เพราะไม่ได้นะคะ
แหม ทุกคนเบื่อพวกดาราแอปผ่านสื่อปะ
ไม่เคยพูดคำหยาบค่ะ
เคยเบื่อพวกดาราแอปผ่านสื่อปะ
หนิงฮะนะพูดคำหยาบเป็นที่ไหนพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ฮะ เราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่เพราะฉะนั้น
โอ้โหเด็กพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าพวกเราอีก
เด็ก ข้างเราเราไม่
เด็กพวกเนี้ยน่ากลัวกว่าเราอีก
หรอคะ เล่นต่อคำเหมือนตอนเด็กๆเลยครับ
อ๋อโอเค
ไม่หนูเต็มแล้วค่อยชาร์จ
ได้คุณแม่ได้
วันนี้สวยใครแต่งหน้าให้คะ
เจเจ
มีคุ้มไหมคะ มีไก่มีเนื้อนะคะ เนื้อวากิวนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ
แล้วถ้าคนแก่ล่ะ
แก่ยิ่งทานได้เลยค่ะ
ได้ค่ะเคี้ยวง่ายมากเพราะเส้น
เคี้ยวง่ายเนาะย่อยง่าย
ย่อยง่ายจริง ไม่อืดค่ะไม่เขาเอิ้นว่าไว้ยืนห้องแหม
นี่เส้นเนี่ยนะทานง่ายทานพรุ่งนี้ก็ยังได้เลยใครไม่มีเส้นเรามีเส้น
นะคะนะคะ
เออ
นี่ค่ะ
เส้นยาวด้วยนะคะอันนี้
เส้นยาว
เห็นปะ แม่น่าอีทมากนะคะน่าอีทมาก
น่ากินมากค่ะและเส้นไม่อ้วนด้วยค่ะ
เส้นมีไก่ฉีกไหมคะ
มีคลุกไก่ฉีกไหมคะ ไหนเธอเล่าสิวันนี้เธอทำอะไรมา
เออ วันนี้ไปงานมา
เอาทั้งร้านอ่ะชุดเต็มสองคน
นี่ค่ะ มาแบบชุดเต็มอยู่สองท่านค่ะ
เนี่ยอึดอัดมากเลยข้างในใส่แบบ
ชุดเต็มอยู่สอง
เปียกไม่ไหวข้างในอ่ะ
เออไม่ไหวแล้วว่าตอนนี้จะเป็นลม
ต้องหาทานน้ำเย็นๆเนาะ
ใช่ ใครว่างมาแถวบรรทัดทองนะคะ ที่จุฬาซอย5อยู่ถึง5 ทุ่ม
เดี๋ยวไก่ฉีกนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะออเดอร์ผ่านทางช่องทาง Delivery ก็ปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไม่ เดี๋ยวปิดอันนี้นะครึ่งชั่วโมงนะ
ไปเลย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 
ได้ค่ะ
บ๊ายบายนะคะ อยากอร่อยก็มากินค่ะลูกไม่ใช่แค่ดูเนาะ
อะไรนะ
อยากอร่อยก็มากินค่ะไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวซื้อเลยเร็วมาเร็ว
เออ